ครับโค้ชปอนด์ครับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอโทษหลาย ๆ ท่านด้วยที่วันนี้ผลการแข่งขันเราแพ้นะครับ แต่ก็เนื่องด้วยว่าเราเราเราได้แชมป์ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดในสัปดาห์หน้าที่เราจะเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งความคาดหวังของเราเนี่ยหลังจากที่เราได้ได้ขึ้นชั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้วางเป้าหมายว่าเราจะคว้าแชมป์ของ T3 นะครับ เพราะฉะนั้นเกมหน้าสำคัญมากๆครับเกมหน้าครับ
ครับสภาพตัวหลักตัวนี้ของโค้ชปอนด์เป็นไงครับหลังจากเกมนี้ rotation เยอะเลยครับ
ครับก็ก็เกมนี้ถือว่าได้ให้โอกาสน้องๆนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าน้องๆที่เป็นผู้เล่นสำรองหรือแทบจะไม่ค่อยได้ลงเลยเนี่ยได้สัมผัสเกมจริงนะครับ แล้วก็ได้ได้ได้มีการวัดคุณภาพว่าอ่าคุณจะมีโอกาสได้ไปต่อกับเราไหมในปีหน้า หรืออะไรหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็ต้องชื่นชมว่า อุดรเขาเขาเป็นทีมที่ดีนะฮะเป็นเป็นเป็นถึงแชมป์ภาค แล้วก็เป็นเกมเป็นทีมที่มีอ่าสกอร์ที่ยิงได้เยอะอยู่แล้ว ก็ก็ตามคุณภาพเขาครับ
ครับครับสำหรับเกมนัดชิงแชมเปี้ยนครับโค้ชปอนด์ได้เตรียมการยังไงครับซึ่งตอนนี้เราดูจากอันดับตารางคะแนน น่าจะเป็นเจอกับราชประชาครับ
คือจริงๆเราเราในรอบนี้นะครับเราเราเตรียมเตรียมการมาเยอะมาก เราจ้างทีม scouting ให้ดูทุกๆเกมอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราเราก็จะมีเกมทีม scouting ที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เราบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราวันนี้เราพักไว้หมดเลยครับเราเราไม่ใช้ผู้เล่นตัวหลักเลยแม้แต่ตัวเดียว เพราะว่าต้องการให้สดที่สุดในสัปดาห์หน้าครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับลำพูนครับในนัดชิงชนะเลิศครับ
ก็ก็ขอให้แฟนคลับลำพูนซึ่งหนุนหลังเรามาตลอดนะครับ ก็ขอให้หนุนหลังเรา ให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะช่วยกันคว้า T3 เพื่อเป็นการตอบแทนท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับโค้ชปอนด์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ